ไปใต้ก็ต้องกินทุเรียน ไปอีสานก็ต้องกินทุเรียน
มาเหนือต้องกินทุเรียนเหรอพี่นุ้ย
คะ
มาเหนือต้องกินทุเรียนเหรอ
เออมาเหนือก็ต้องกินทุเรียน
ไปอีสานก็กินทุเรียนไป
ใช่ ใต้กินทุเรียน
อันนี้ผลผลิตจาก
ตะวันตกก็กินทุเรียน
ผลผลิตจากเมื่อวาน
อ๋อ
ผลลัพธ์ที่เราไปเก็บ
โอ้
เห็ดแต่ว่าได้ทุเรียนมาแทน
นี่ถ้าเกิดว่าไปเก็บช้าเนี่ย
นี่
อีกสองวันนี้
เละใช่ไหมคะอาจจะเละได้
ใช่ มันสุกคาต้นไง
เออแต่
แต่อันนี้จะไม่เละใช่ไหมคะ
แต่ก็ไม่รู้นะว่า
ไม่เละครับ สวยรับรองว่า
ไม่รู้ว่ามันจะอร่อยเหมือน
กรอบนอกนุ่มใน
ไม่ใช่ไม่เละจากการปอกอะค่ะ
เหมือนกัน
เออ ก็น่าจะแหละ เพราะจับภูไม่ถูก
พี่ทำเป็นด้วยเหรอ
จริงๆมันต้องจับภูเลย แต่ว่าทุเรียนนี้
จริงๆมันต้องมีถุงมือนะเอาอย่างนี้ไหมใส่ถุงมือแล้วอย่างเงี้ย
ใช่ ใช่ใช่ มันมันไม่มันไม่ทันแล้วน้องอุ้ม
<laughs> เดี๋ยวอุ้มว่าอุ้มแอบ
ได้แล้วน้องอุ้ม
มีถุงมือด้วยน้องอุ้มบอก
เดี๋ยวชิมว่ามันจะอร่อยเหมือน
เดี๋ยวพี่ว่าอร่อย
เหมือนจันไหม
แล้วเวลา
พี่ว่าอร่อย
ล็อตแรกเลยนะคะเนี่ย
นี้ทำนะ
นี่
นี่ล็อต
จะใช้มีดปัง
ล็อตแรกเลยนะ
แรกนะนี่
นี่จะใช้มีดปังตอ
ใช่ใช่
ต้นผลิตแรก
อ๋อ ให้
ผลผลิตแรก
อะไรเละยังไงใช่
ดูจริงจังกันมากเลยนะกับการ
ใช่
ถ้ามันรสชาติดีนี่อุ้มเปิดประมูลเลยนะเนี่ยพี่อี
เออจริงๆ
พี่
จริงๆนะ นี่มันลูกแรกนะ
ลูกแรกเลยเหรอคะ
ใช่ลูกแรก
ล็อตแรก
ล็อตแรก
ล็อตแรกอ่ะ
ผลผลิตล็อตแรกเลยค่ะ
ล็อตแรกอ่ะ
เหรอ
หลังจากที่ปลูกมาใช่
ไม่น่าเชื่อ
นี่ลูกใหญ่มากนะ
เจ้าของเก่าเขาปลูกไว้ใช่
ใช่
อืม